New construction options.
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel pps Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ map ออยแบบ หก คนนะฮะ เล่นกันแบบ เอฟ เอฟ เอ ครับผมคุณผู้ชม
Unit ready.
ไม่หนู
Construction options.
เบื้องต้นเราต้องปิดประตูเหมือนเช่นเคยฮะ ปิดประตูเปิดแมปฮะ
Complete. Building.
สองอย่างที่เราต้องรีบทำ
New
เพราะว่าถ้าเราเปิดแมปได้ต้นเกมนี้เราจะเอา spy ได้ง่ายนะฮะคุณผู้ชมเราจะสังเกตการได้ง่ายฮะ
Construction complete.
ออกไปลูก เรียบร้อยปิดประตู
Construction complete.
ก็ลงรถถังมา
New construction options. Ore miner under attack.
ไงฮะยังไงฮะด้านข้างเป็นโซเวียตนะฮะ
Unit ready.
ที่โซเวียตนะฮะ
Unit ready.
ได้เลยไม่มีปัญหา
Armor upgraded.
ฐานเครื่องบินครับ แล้วก็ Battle Lab ต่อเลยฮะ
Unit ready.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Construction complete. Low power.
ต่อไป
Unit
อืม รถแรกกูยังอยู่อีก
Unit ready.
กลับมานี่
Construction complete.
เอ่อ ไฟฟ้า ปั๊ม แล้วก็ปิดแก๊ปไปเลย
Unit ready.
แก๊ปเลยครับ ปิดแก๊ปเลย เร่งมือด่วน กลับมาเลยลูก โอ้โห ไปยืนให้เขายิงอยู่นั่น
Unit ready.
ไปยืนให้เขายิงทำมะเขืออะไรวะ แล้วก็ปั๊ม
Unit ready. Building.
แล้วก็ขายขายขาย ก็เอามา มาดิ มาดิ เอาดิ เอาดิ คิดว่าได้เหรอ <laughs> คิดว่าจะเข้าได้เหรอเพื่อน มันไม่ง่ายหรอกนะ โอ้ อยู่ๆจะมาเข้าได้ไงฮะ
Unit ready.
ได้ยังไงฮะ ได้ยังไงฮะ
Low power.
ดาวเทียม
Unit promoted.
อืม
Unit ready.
อร่อยเลยทีนี้ รถถังมันติดยศแล้วคุณผู้ชม โอ้ยหมอนี่น่าสนใจ เนี่ย น่าสนใจนะ
Unit ready.
น่าจะใช้ฮอได้นะ ผมว่า
Cancelled. On hold.
คิดว่านะ คิดว่าน่าจะใช้ได้ฮะ โอ้ไม่มีให้ปลอมตัวเลย คนบินมาหน่อยดิ ไปเปิดแมป
Unit ready.
ครับ ใครมาปลอมตัวสักตัวนึงดิ
Building.
ให้ไวเลยฮะ
Construction
ให้ไวให้ว่องครับ ไปครับ
Unit ready. Building.
อ๋ออ๋ออ๋อปลอมตัวลูก เรียบร้อย เดี๋ยว
Unit ready.
ไป ไปเลย มีทั้งฐานคนฐานรถถังอะครบ
Unit ready.
ครบทุกอย่าง ครบทุกอย่างก็จัดไป
Rally point established. Unit ready.
ลงรถเพิ่มแล้วก็เพิ่มอีก เตรียมตัวฮะ เตรียมตัวฮะ
Unit ready.
เตรียมตัวฮะ เดี๋ยวเราต้องไปล่อเป้าข้างหน้าหน่อยนะผมว่า เข้าไปเอาเลยคงไม่ดีฮะ เขาน่าจะหันมายิงทัน
Construction complete.
อุ้ย
Unit ready.
ไฟฟ้าหมดเหรอเพื่อน
Construction complete.
เพื่อนไฟฟ้าหมดอย่างนั้นเหรอ
Building. Unit
เพื่อนออกคนบินด้วยอย่างนั้นเหรอ
Unit ready.
แกหลบไปสิ
Construction complete.
อืมได้รถแร่
Under attack. Unit ready.
ข้างบนเป็นโซเวียตไม่น่ามีปัญหาอะไร มานี่มานี่มานี่มาอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเราต้องไปล่อเป้ากันแล้วเพื่อน
Unit ready.
ให้ไวหน่อยฮะ ต้องไวกว่านี้หน่อยฮะ
Construction complete.
ต้องไวกว่านี้หน่อยฮะเพื่อน
Unit ready.
เราต้องล่อเป้าแล้วเพื่อน เราช้าๆไม่ได้
Building. Construction complete.
คนบินมันน่าจะเยอะอยู่นะ มันออกคนบินเรื่อยๆอ่ะ
Speed upgraded.
รถแร่ไปรับ damage ข้างหน้าได้ปะ
Ready. Building.
ก็ฐานซ่อมฮะ มาฮะ ขยับมานี่ฮะ
Construction complete.
ฐานซ่อม ปุ๊บ
Unit ready.
เออ แม่งแหลก
Options.
เอ็ม ซี วี มาเสริมแล้วก็รถปิซึมต่อมาเลยฮะ
Construction complete.
เดี๋ยวเราต้องใช้ unit ในการล่อเป้าข้างหน้าหน่อยนะฮะ ไปครับ เตรียมตัวครับ
Unit ready.
จะรอดรถสอยไปได้ไหมคุณผู้ชมว่า
Unit promoted.
เอาไอ้บ้าเอ้ยมาคันเดียว
Unit ready.
นั่นไงกูว่าแล้วเมื่อกี้ถ้าสองลำรอดแล้วเนี่ย โอ้โห แม่งมาลำเดียว พอมันชอบเป็นเงี้ย น่าเบื่อว่ะ
Unit lost.
น่าเบื่อสุดๆนะ
Unit ready. Unit lost. Unit lost.
ไอ้บุยบ้าเอ้ย ผมนึกว่าอีกตัวหนึ่งมันเป็นของรถถังเว้ย ผมก็เลย control ตัวแรกไปที่ฐานคนไอ้บ้าเอ้ย
Building.
ผมจำไม่ได้
New rally point
<laughs> แม่งเข้าฐานคนสองตัว
Cancelled.
เวรกรรมของบัวผันนะ
Established.
โอ้นี่มาเปิด map กูละ
Acquired. Our base
โอ้โหบัวเวรกรรมของบัวผันแท้ๆครับ
Unit ready.
ผมนึกว่ามันไอ้นี่อ่ะ มันฐานรถถังแล้วอ่ะ ผมก็เลยคลิกตัวหนึ่งไปฐานคนเว้ยเมื่อกี้อ่ะ
Construction complete.
โอ้เซ็งเลย แย่เลยอย่างนี้ อย่างนี้แย่เลยครับ ต้องรอเป้าอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
Construction complete.
นี่ไปหลบข้างหลังไป ไป
Unit ready.
โอ้โห น่าเสียดายครับ
Unit lost. Building.
น่าเสียดาย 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 ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่ โอ้ย จะนั่งเองเหรอ ยอมไม่ได้ครับ ต้องไล่ที่เดี๋ยวนี้ ห้ามนั่งเด็ดขาด ไม่ให้นั่งเด็ดขาด เราต้องไปเอาตรงนี้ เป็นถัง เป็นคนบินไปเลย เป็นไงล่ะ บอกแล้วห้ามนั่งไอ้น้อง จำไว้ ถอยไปซะ อย่ามาหือ นี่ครับ นี่ครับ หารถถังรัวๆไปเลยฮะ รัวๆไปเลยฮะ ฐานแร่บ้างครับ รถอ่อนแร่แล้วกันฮะ อ้าวว่างอยู่ลำหนึ่งเออไม่เป็นไรช่างมันไป มารอเป้าหน่อยฮะโอ้ยแจ๋วได้สามยศจะเป็นรถต้นไม้โถเสียดายของ เสียดายกล่องแท้ๆมาครับ ไปกันเลยฮะ ต้องได้ครับงานนี้มาตั้งสามสี่ลำลงฮะเรียบร้อย เรียบร้อยได้ครบทุกอย่างเพื่อนใจเย็นไอ้หนู โอ้มันก็แค่ตัวล่อเป้า มาได้เวลาฟาร์มละ ของจริงกำลังจะเริ่มเพื่อน ระหว่างนี้นี่เอง ลูบหนวดรอได้เลยรับรอง เจอแน่เองเจอแน่สร้างฐานไฟปิดข้างหน้าบ้านอย่างนั้นทำไมวะ เองคิดว่าเองเจอกับยูริอยู่ได้ไงวะ ต่อให้เจอยูริก็ไม่ควรสร้างอย่างนั้นนะเพื่อนมันมี ยู เอฟ โอ นะ เสาชิปซิซึมช็อตหน่อยครับ ในโซเวียตนี่ลนหาที่นะ โซเวียตนี่ลนหาที่มาก ลนมากลนมากเองลนมากเองเซียนนะเพื่อน ได้เลย เดี๋ยวเจอกัน มาเดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง เดี๋ยวเองได้รู้
Building. Unit ready. Training. Construction complete. Unit lost.
ไปครับ พี่เวียดเขาห้าวฮะ พี่เวียดห้าวก็ต้องโดนนะ ห้าวก็ต้องโดนนะไอ้น้อง อยากจะเล่น chopper camp อ่ะน้องโอ้น้องรู้เปล่าว่า chopper มันเปิดประตูให้ได้นะน้อง ฐานแม่ไปหวานไอ้หนูฐานแร่ไปหวานไอ้หนูเป็นไงล่ะ หายซ่าไปเดี๋ยวมึง มานี่อ่าระเบิดปั๊มแม่ง เอาค้างค้าง ยิงปั๊มมะ Battle Lab น่าจะไปด้วยหรือเปล่าครับ น่าจะไปด้วยหรือเปล่าวะ เอ้า นี่เป็นไงล่ะ บังเอิญบังเอิญกูเห็นว่ามึงออกชาเขียวในบ้าน <laughs> มามึงจะออกไปไหน จะออกไปไหนอุ้ยแล้ว โดนดิโดนดิโอ้ไม่แตกในบ้านมันไม่แตกคุณผู้ชม ในบ้านมันไม่แตกฮะ โอ้ยเสียดายของ เสียดายของครับโอ้ในบ้านไม่แตกฮะ นี่ออกมาอีกดีวะโอ้เสียดายเลยอ่ะโอ้ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะ ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะทำเป็นเล่นไป เอส เค หนึ่งสองสามหัวเราะทำไมฮะ เอส เค ในหัวเราะทำไมครับมีอะไรน่าขำฮะ มาพี่เวียดมึง อ้าวนักชอบใช่ไหม chopper อะไรจะไปไหนนะ ไปไหนนะเพื่อนยิงหนารถถังเนี่ยนะ โอ้เพื่อนเอ้ย เอ็งท้อดิรู้ ทุ่มทิ้งแบบนี้ท้อแน่ๆรู้มาดิครับ ก็มาดิครับยังไงฮะพี่เวียด พี่เวียดไหวเปล่าครับ ไหวเปล่าครับพี่เวียดไหวเปล่าครับโอ้โห แม่งเล่นเครื่องบินนี่ว่าโกง โกงโกงลุมแล้ว เล่นลุมแล้วโกงแล้ว ป้อมสอยเสริมขึ้นมาครับ คนบินอย่าหยุดนะฮะ อ่ามาเลยครับ อ้าวจะมาแคมป์ตรงนั้นทำไมครับ แคมป์ตรงนั้นทำอะไรครับ ไม่ได้แดกผมหรอกฮะ คุณพี่ คุณพี่ไม่ได้แดกผมหรอกฮะ โอ้ย้าย chopper มาอยู่ตรงนั้น ได้เลยเดี๋ยวเจอกันเพื่อน เดี๋ยวเจอกันขอบอกมานี่มา ไม่มีอะไรสอยแล้วดิมึงอะ รอบนี้แตกของจริงครับ มึงแตกแน่ เรียบร้อยไปดีโอกาสแล้ว Battle Lab ต้องไปด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะไอ้น้อง เป็นยังไงล่ะ ห้าวนักมึง หือ ห้าวนัก อืมขยายฐานกันแล้วอุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยเลว แม่งฉวยโอกาส ฉวยโอกาสตอนเราเผลอนี่ขนาดมีป้อมสอยอยู่ข้างๆแล้วนะเนี่ย ไม่พอมันบินมานอกแมปคุณผู้ชม เราต้องเสริมป้อมสอยเข้าไปอีกครับ ตั้งห่างฐานแม่หน่อยฮะ นี่ครับป้อมสอยไปอีกฮะ ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ยอมให้เกิดขึ้นอีกไม่ได้ฮะ มาน้องเสริมป้อมสอยไปถ้าเราลดจำนวนของเครื่องบินมันลงได้มันจะยิงเราไม่แตกเว้ย มันจะยิงเราไม่แตกคุณผู้ชมเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเราลดจำนวนของมันลงได้อะนะ รถถังเหลือแค่สามเองเหรอ โอ้โห สี่มา ใจเย็นนะใจเย็นนะมันมันซ้ายขวา ต้องใจเย็นกว่านี้ฮะ บุมบามไม่ได้อันตรายโคตร
New rally point established.
ๆอันตรายโคตรๆมาตรงนี้
Unit ready. Complete.
ต่อยไป ป้อมสอยไป
Building.
อ่ะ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 จะไปไหนจะไปไหนดูนะดูนะกันได้หรือเปล่าดูนะ ดูนะ อ่ะโอ้แตกกำลังจะโม้เลยว่าไม่แตกมาตามมึงมั่ง ตามมึงแตกมั่งเพื่อน อืม แตกสิวะ เออมาดิมาดิแม่แลกกันนะของแบบนี้โดนอยู่คนเดียวได้ยังไงครับยอมไม่ได้หรอกครับ โดนอยู่คนเดียวได้ยังไงฮะ อย่าคิดว่าจะรอดไอ้น้อง อย่าคิดว่าจะรอดไปได้ครับ ไม่มีทางฮะ
Unit ready. Construction complete.
ของแบบนี้มันต้องแลกกันไอ้หนู เองห้าวกับพี่ เองก็ต้องโดน
Destination, Commander? Let's set up shop. Location.
อ่า มาดิ
Unable to comply.
อ้าว
Building in progress.
นี่ถอยออกไปได้ไหม
Construction complete.
อยู่ตรงนั้นไปลูก นี่ได้แล้ว นี่กูเสริมอีก ไม่พอ เมื่อกี้ไม่พอต้องเสริมอีกครับ ออกมานี่ อ่าอ่าอ่าคนบินเยอะ คนบินเยอะ ยังไงครับ คนบินเยอะแล้วยังไงครับ จะเอายังไงครับ จะไปทางไหนฮะ เลือกให้ดีนะครับ เห็นอย่างนี้ผมสู้นะฮะ คุณเลือกให้ดีนะฮะ มาเดี๋ยว chopper นั่งแคมป์แล้วยังไงครับ นั่งแคมป์แล้วยังไงฮะ คิดว่าผมไม่กล้าสวนนะฮะ มีไอมีโป๊ป้าแล้วยังไงฮะ แล้วไงครับ ยังไงผมก็เคลียร์คุณได้เยอะอะครับ ทำไมผมจะไม่กล้าบุกฮะ ในเมื่อผมเคลียร์คุณได้เยอะอยู่แล้วอะครับ มาดิครับ เข้ามาดิครับ มาน้อง อุ๊ อุ๊ เข้าได้เหรอเพื่อน ได้เหรอเพื่อน <laughs> เข้าไม่ได้หรอกเพื่อน นี่ทุ่มสุดกำลังแล้วเหรอ นี่สุดตัวแล้วเหรอ มาดิ โอ้ มันโดนประกบซ้ายขวาน่าเบื่อเว้ย มานี่ วาระสุดท้ายของแกมาถึงแล้วเพื่อน โอ้ พันธมิตรออกมาทำไมวะ ออกมาทำไมวะ อ่า อะไรอ่ะ กูยังไม่ทันได้ยิงสักเปี้ยงเลย เมื่อกี้ใส่กูใส่กูโอ้โห แม่ง ตายอย่างแบดกูแซดไม่ทันเลย อะไรของเขาครับเนี่ย ประกบกูซ้ายขวาตั้งนานนะ พอจะสวนคืนมันยอมอะ แย่ครับแบบนี้แย่ ไม่หนุกเลยอะนายยอมง่ายอะ ตรงกลางนี่เดี๋ยวเราเคลียร์ออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะฟาร์ม unit มาตรงนั้นแทนนะฮะ เอารถถังมาไว้ตั้งรับเวลาโดนบุกคุณผู้ชม เวลาโดนบุกเราจะได้ตั้งรับได้ทันนะ คนบินมาเพิ่ม มาอีก แล้วก็ฐานคน มา น้อง มาน้อง เสริมเข้าไปน้อง เสริมเข้าไปอีก มานี่ ยึบมา มาในไอ้หนู
Unit ready. Building. Unit lost.
โอ้ยแม่งยิงสวนทุกดอก มันยิงสวนทุกดอกฮะแล้วบอกรักกันคุณผู้ชม อะไรเนี่ยสร้างทำไม โอ้อย่าคิดว่าแคมป์อยู่แล้วจะรอดนะไอ้น้องพี่เคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าคนแคมป์อะตายตลอดแหละ คนที่แคมป์อย่างเดียวไม่เคยชนะหรอกเพื่อน ไม่มีทางเด็ดขาด ยอมไม่ได้ แพ้ใครก็ได้แต่แพ้คนแคมป์ไม่ได้กูอะ มา แคมป์เหรอ มากูต่อมาด้วยเอา เอาดิเอาดิยังไงฐานข้างหน้าหมดแล้วเพื่อน เอาคนบินโดนสอยนะเพื่อน คนบินโดนสอยนะยังไงเนี่ยข้างในบ้านเต็มฐานแล้วโอ้โห unit เพียบ อ๋อ มียิงสวนมียิงสวนโอเคมากระดึ๊บอะเหรอมากระดึ๊บอะเหรอเอาเหรอ เอาเหรอกูแคมป์อยู่ตรงนั้นนะมาเถอะของกูติดยศนะ มีน้อยกว่าแล้วไงอะ นี่ไงกูกระดึ๊บ กระดึ๊บเป็นเหมือนกัน <laughs> กระดึ๊บเป็นเหมือนกันมาดิ กระดึ๊บเป็นเหมือนกันมาแลกกันไอ้น้อง มา ผมเจอคนบินคล่อมหน่อยไหมล่ะ เอาไหมเอาคนบินไปคล่อมหน่อยไหมเพื่อน เอาหน่อยไหม มาสักหน่อยนะเอาคนบินไปเคี้ยวเล่นสักหน่อยเพื่อนสักหน่อย กระดึบมาอีกครับ โอ้สวนด้วยคนบินเหมือนกันอ๋อแต่ unit prism ของมึงพินาศหมดเลยนะข้างหน้า แล้วคนบินมาอยู่ตรงป้อมสอยกูเนี่ยนะมึงคิดดีแล้วเหรอ อ้าวกูกระโดดมาข้างนอก prism ออกมาข้างนอกไอ้น้องโอ้ไปยิงฐานแม่ มีตั้งหลายอันนั่นน่ะ ยิงไหวหรือเปล่า แม่งห้าวอย่างมัดเลยเล่นกวนตีนวะ เล่นกวนตีนฮะ เอาไงครับเอาไงโอ้ยไอหมอนี่ แม่งยุ่งว่ะ มาเคลียร์ฐานผมหมดเลยอุตส่าห์ต่อไปฮะ อุตส่าห์ต่อไปเอาเหรอเอาเหรอเพื่อนเอาเหรอเอาเหรอ อย่าห้าวไอ้น้องหายไปไหนหมดแล้วล่ะมึงอะ แหมห้าวอะ มาครับ สร้างฐานแม่เพิ่มหน่อยฮะ เพิ่มกำลังสักนิดสักหน่อยฮะ มาเลยมาเลยกระดึบเข้ามาเรื่อยๆมาเลย ยังไงโดนคล่อมแล้วยังไง จะเคลียร์ยังไงเพื่อนฮะ แกไหวหรือเปล่า แกไหวโอ้โหฝั่งนู้นตั้งลำรอนะฝั่งนู้นตั้งลำรอนะ ระวังให้ดีฮะระวังให้ดี เดี๋ยวแม่งต้องมีตลบหลังกันแน่นอนอ่ะทรงนี้ดูทรงแล้ว พนันกันไหมคุณผู้ชมว่าต้องมีตลบหลังแน่นอนอ่ะ ถ้าผมเดาถูกนี่อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าเดาถูกนี่ต้องคอมเมนต์หัวใจเลยนะ เดี๋ยวแม่งต้องโผล่ออกมาแน่ครับ จังหวะผมสวน เอ้ย จังหวะผมบุกนี่มันต้องออกมาแน่ฮะ คอยดู ไม่เชื่อคอยดูฮะ มานี่ฮะ ไม่เชื่อผมจะทำให้ดูฮะ ว่าเดี๋ยวมันต้องออกมาแน่นอน กูฟันธง นั่นไง ไอวีออกมาแล้ว กดคอมเมนต์รอไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวแม่งต้องตลบหลังแน่นอน นั่นไงกูว่าแล้วซื้อเบอร์ไม่ถูก มึงเอาคนบินไปแดกซะไป แหม คิดว่าจะเข้าได้เหรอไอ้หนู กูรออยู่แล้ว มาเถอะ หมด หมดนะ หมดนะ โอ้ มึงไม่ถอยด้วยนะ มึงไม่ถอยด้วยนะ เดี๋ยวมึงโดน
Building. Unit ready.
กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ โอ้โห แม่งเอ้ย สองคนแล้วเนี่ย ตายอย่างแบดแซดไม่ทัน เสียใจไม่ทันเลยอะ อยู่ๆไหนก็ตายอะ อะไรอ่ะ โอ้ ตายอย่างแบดอะ แซดไม่ทันเลยอะ น้ำตายังไม่ทันไหลเลยอะ แม่งไปซะแล้วอะ โอ้ย หมอนี่สวนนะ หมอนี่สวนนะ เอาเหรอ เอาเหรอ เอาคนบินไปกินไป ไป ซึมแค่นั้นน่ะ กูว่าพริบตาเดียวอ่ะ นั่นไง กูว่าแล้ว กูว่า หมด หมดบ้าน พิซึมมึงหมดบ้านเพื่อน มาดิ เอาดิ กูไม่ถอย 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 มากูซ้ำอ่ะ จบเกมก็ได้แล้วเพื่อน เหลือมึงคนเดียว กูไม่เล่นด้วยแล้ว คนบินมาเนี่ย อ่า คนบินมา cover ฮะ รับ damage นะ บินไม่ได้แล้วเพื่อน ผ่านแม่ไปแล้วเพื่อน ผ่านรถถัง ผ่านรถถังไปหมด ยังไงฮะ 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 ไม่มีที่ให้กลับมาเพื่อน บินไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมา เป็นไงอ่ะ แหม ห้าวนะ